สวัสดีจ้ายายปึ่ง ชาแนล พามากิน อีกเด้อพี่น้องจ้า กินหยังล่ะติกินลูกชิ้นพี่น้องมื้อนี้ มันฮ้อนพี่น้องจ้าขอกินง่ายๆจังซี่เถอะ จะแม่นไปลำบากไปจังหันมาแล้วก็แดดไปเลยพี่น้อง ผู้ข่าว่า มันแดดแห้งแหม เอาของสำเร็จรูปมากินจังซี่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ายก็มายามพี่น้อง เพิ่นอยู่เตียงพุ่น กินแล้วก็จังสิย่างไปพุ่นเขาเจ้า กินกันอยู่พี่น้องจ๋า เด้อมายาวน้ำกันเด้อบัด พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายทั่วโลกทั่วประเทศ นอกประเทศต่างประเทศในประเทศ มาจ้า มากินน้ำกัน ขอให้สุขขีมันเสมอมันเครือเก่าเด้อพี่น้อง อุตส่าห์เยือนกินข้าต่างขิงซะก่อน <laughs> อุตส่าห์กินแกงลิงซ้ำได้กินแกงกระต่ายอุตส่าห์เว้า เบิ่งผู้ให้ให้ซ้ำได้พ่อผู้คนดีแต่ละล่ะเนาะ <laughs> นี่ก็ดีให้กัน เพิ่นผู้ดีนะบ่แม่นดีคือผู้ดี <laughs> เฮามันขี้ร้ายเนาะ มายาวน้ำกัน แต่ตาดด้วยบักแตง ตักก็มีหยังพี่น้อง กาดขาว มา ยาวพี่น้อง
ถือผู้นี้เสีย
ตัด
มือแล้วก็หน่อยกำ
เนาะ ไปจังสี่สักก่อนมันแดด
มือแล้วก็หน่อยเสียคนหูขา ลงเกียรใส่กัน
มาแล้ว
ว่าคนได้ครับ
เอฟ ซี น้องกลุ่มได้ เอฟ ซี บ้านเจ้าของ
เฮ็ดบ่ได้หยังบ่ได้ยาก มันสบายแล้วบ่ต้องเฮ็ดมันดอก กินข้าวยังมา
กินลูกชิ้นก็พ่อแก่มาเริ่มกินน้ำกันพี่น้องบ้านเดียวกันพี่น้องจ๋า เอฟ ซี เดิมๆพี่น้องจ๋า
อ๋อ
ไปเลี้ยงงัวจ้ะ ต้องกลุ่ม ต้องกลุ่มเลี้ยงงัวเพิ่น <laughs> แต่ว่าบ่ซื้องัวบ่เลี้ยงงัวจักตัว
มันซื้อให้แน่งัวบอกมันซื้อเนี่ย
เอาน้ำเพิ่นเชียร์น้ำเพิ่นไปอ่ะ ดีใจมันต้อนละ
เออ ซื้อให้แน่พอขายแพงขายตัวละ เจ็ดแปดหมื่นมันก็
สองแสนก็พอแล้วสิ
เออ กูละแสนกว่านี่ล่ะขายอยู่กูละแสนกว่า เออคนนี้มันอย่างนี้
เด็กน้อยจะเห็นนั่งไปเตียงนั่นลูกชายอยู่หันพี่น้องเต็มอยู่หันพี่น้อง ลูกหลาน สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดคน แต่อยู่คนละเตียงพี่น้อง ที่สองกับผู้ขาเนาะ บนตีเสลกเด้นำไปฟัง
โอ้ยบ่มีมันอยู่ก็อยู่ต้องไปได้หรอก โอ้ยเสีย ไอ้มันอยู่ก็อยู่ต้องไปดีกว่า
ยำใดก็แซ่บยำนั่นล่ะของมันนี่พี่น้องเอ้ย
อยู่บางสีหัวบ่อยู่หั่นน่ะ
ของแถลง
แต่ข่อยไปหน้าที่พี่ก็หาว่าข่อยมีผู้สาวได้จัง ที่บ้านยาเบียร์ข่อยด้วยจัง โอ้ยมันเรื่องเราจะเล่ากัน เออ ได้เสียงเลยจัง
มันเสียบางๆฮ้อนพี่น้องจ้าขอโทษขออภัยเด้อสิบ่สุภาพปานใด มันฮ้อน
ขาบ่มี
เอาวัดแป๊บๆมันเป็นหยังดอกเท่าหลายๆเนาะ มันหลงเบิ่งอย่างผู้เฒ่า เบิ่งแต่ความเหี่ยวแล้วนี่ล่ะ <laughs> เนาะ อ่ะเรียกวันเด็กหน่อยบัด ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องจ๋า กินไปตามบ้านนอกข้างๆผู้ขา เรียแลบๆรอบๆไปซั่นน่ะมาเคลียร์อืมเคลียร์กัน <laughs> แห้งเลียแห้งหวานเว้ยเนาะ
ผมเลย โอ้ย
นั่งหันก็ได้อยู่แต่ว่าเพิ่นโจกัน ผู้ขายันไม่ได้ฟังไม่ได้ยินความเบาผู้ขา
เอาแย่เราไปเฮ็ดล้อมหัวนะเขาเดิม
อยากเว้าเนาะ
ดีเลี้ยวจะเป็นสีฟ้าเนี่ยนี่แม่เนี่ย ฟ้าเงี้ย
แม่ค้าบ้านเจ้าของค่ะ คือนั้นแม่ค้าบ้านเจ้าของ ที่บ่เป็นอย่างผู้ขา ซื้อสำเร็จรูปเอา ได้เป็นจังเอื้อม ตำหูบนแกงปลาแกงไก่เป็นใช่ละ ลาบงัวลาบหยังพอได้จุซอยจุ กันนัดครับ <laughs> แกงมะฮวย เฮ็ดได้อยู่แนวล่ะอาหารอีสานแซ่บบ่แซ่บบ่รับรอง <laughs> เนาะ
โอ้การเขาให้อีก้อยนั่นละ โอ้ยมีมันสองสามคน อีภาคใจมันก็บ้าน มันสั่งบ้านกูด้วยกูด้วยพ่อ
อ๋อกูบ่ใจนะปานตื้อ
บ้านเห็นแล้วจะไม่มีคน
พอเห็นแล้วจมช่วงนั้นน่ะจะหลายปีก่อนแล้ววะ จมช่วง
ผู้ชายเขาก็มาหอดพี่น้อง
มันมันเล่นยา
แล้วเราก้าวไปถึงไหนก็บ่ฮู้หรอก
ก่อนที่ลาก็เลย
ยาลาย
เอาไปเบิ่งพวกกลุ่มลูกชายหรอก
ยันมันเล่นยาแล้ว
ว้าย
ชายไม่อยาก
ยาก็มาบ้าน
เขาสงกรานต์
อายุขนาดนี้แล้วนะ
โอ้ย
ทั้งสองอัน
อ๋อ
<laughs> ยิ่งนึงชายยังยังจาก บ้านแตงเอา
แต่ข่อยเองก็ใกล้หาแม่งเราสิขนาดไหนเรารุ่นได้เนาะ
ชายไง สาวหน่อย
เราหากลัวอยู่แล้ว
ฟังเป็นฟ้าแล้วผู้นี้บ่เป็นฟังหรอกเพิ่นอยู่ผู้เดียว
ยังสิมาหา อันเสีย
บ่เอาไผหรอก
ก็บ่ยัง
บ่แม่นกระเทยบ่แม่นกระหยังแล้วจังบ่เอา เคยเที่ยวมาแล้ว
บ่แม่นรุ่นเดียวกันบ่กับไอ้กล้าก็ไอ้น่า
เออจ้า
แม่นละมั้ง
แล้วเป็นจังไดของเราก็อาจสิเอาเฒ่าๆก็บ่ยัก
เดี๋ยวพ่อหน้าหกสิบแล้วเนาะ มันจะห้าสิบตัว เดี๋ยวพ่อหน้าหกสิบแล้ว
น้ำเจียชลามา เอาเฒ่าๆคือกันผู้ใดล่ะ
บัดสิมาหาบ่กินน้ำเจ้าบัดเศร้าแต่
ว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเลย
เฮ้ยบ่ได้กินน้ำกันซ้ำซาด
เศร้าหลายปีแล้ว
เอา
เบิดบุญ
ได้ยินบ่
มันสมัยกินเหล้าเนี่ย
ตาเดี๋ยวโทษ
ทำไมทำไมพูดว่ามันบ่ทันกินมัน
มันอิ่มแล้ว
ไม่ก็มีพี่น้องบ่ใจ
ทำไมพูดว่ามันบ่ทันกิน
เป็นกัน เอา ไปบ้างของใจรู้พี่น้องจ๋าป่ะ ป่านนั้นเขาซื้อไม้มาให้เอาที่ไปใส่ผู้พี่น้อง บ่เห็นพี่น้องจ๋า
เรียนก็ไปเสียให้เขาบ้านเนาะ
อ้าวข้าวไปทิ้งไปใส่แล้วที่นี่
ก็ไปบวชบาดแผลว่าลง
ทิ้งแล้วพี่น้อง
เกิดขึ้นก่อน
มึงเนี่ย ลูกซื้อมาให้ใหม่ๆบ่หันจักไปวางไว้ใส่ซ้ำ
ไอ้เนี้ยบวชได้หกขวบบวชหกขวบ
บ่เห็นก็สิดังอยู่ดอกคือเรื่องใด
ยัง หาเบิดบ้านก็บ่มีสั้นเบิดทีก็บ่มี
ข้าไปวางไว้ใส่บ่ นี่แหละพี่น้องคนขี้ลืมจักสิว่าจังได มันลืมมันดิ นั่นน่ะ
มันนอนนี่เนาะ
บ่เห็นดอกไปวางไว้ใส่บุ แล้วมือไม่จัง ออกไม่จังเอาไม่เนาะ
เมืองไทยฟังนี่
บ่เห็นพี่น้อง บ่มี
ที่หน่อยๆ
มันยอดออกมา
<laughs> ลูกว่าทดสอบไม่มึงเพิ่นน่ะ ลืมทำ
หรือศีลหน่อยกว่านี้หน่อยนึง
จักเอาไปใช้
ศีลแปด เน้นถือศีล อะไรอ่ะ
เอามึงคือบ่ซื้อฉันมึงซื้อบ่ นานบ่ซื้อหาน้อยก็ซื้อยัง
บารมีมาเมื่อใดล่ะ
เอื้อนแล้วดูน้องบอลมัน
โอ้ยบ่ได้ดอกกูเดี๋ยวนี้ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลมึง
เอาไปหยัง
กลับมา เดี๋ยวกลัวกับขวางตัว ขวางมันเจ็บท้อง
ว่าไปกิน
เอาอย่าพุ่มเด็
ไปกินดี
ไอ้จริงมันบ่ได้อยู่โดนกันนั่นเลย
บ่ทันเข้ามาเลยเหรอ
อะไรที่
เอ้า ได้อ้าปากดู
เป็นแนวนั้นล่ะ
บ่เกินสองมือ
มือมือสองมือย่างรอว่า
ที่เป็นในกระเพาะอักเสบ
สองมือไปขาสองมือแล้ว
กระเพาะอักเสบแต่เจ็บท้อง แต่ใจจริงเนี่ยถึงขั้นตายข้างหมองเลย
ไอ้จริงน่ะบ่เกินมือ
มือแรงหมดละมั้ง
ตาย
มันถามหาลูกสาว
มันหน่อยโพดมันหน่อยโพด
ย่านเลย นั่นย่านย่าน
มัน
ไว้อัดลูกทาน
พอเนี่ย ค่ารถหาเทศกาลมันแพงโพดค่ารถไปเมา เฮ้ยขนาดว่าเป็นเทศกาลยังสามขวบขนาดว่าเป็นเทศกาล ตัวที่ไม่เทศกาลนี่มันจะตกหาขวบหรือ เนี่ยมาค่ารถตีตัวรถนั่นหกร้อยแปดอ่ะ เอามึงพี่
นี่บ่เสริม
นี่ขาไปขามาในป่านนี่ขากลับนี่สิขาหาตัว ข้าวปีแล้วตอนนี้สิมาหนูบ่ค่อยเทศกาลขามาสี่ร้อยเจ็ดกว่า ขากลับห้าร้อยแปดกว่าเกือบเก้าอ่ะ
อยู่ไหน ว่าก็ต้องเสีย
ไอ้สงวนเนี่ยตอนขากลับนี่แพงกว่าขามาอีก
จักบาทที่ว่า
ตอนไหนนี่ตีมาหกร้อยแปดนั่นช่วงเทศกาลก็บอกเขาแล้ว แต่ว่าเราอยู่ เกิดว่าไม่
เนี่ย
โอ้คือพี่น้องจ๊ะ บ่ธรรมดา
เอออยู่ปทุมคือเขา
ที่เขาเขาคิด
อยู่เขาเจ็ด
โอ้ยนะคนนี้เขานี่ก็ได้
ว่าเห็นหน้าเราเห็นหน้าเราก่อนเห็นคุยกันก่อน
มัน
พออยู่อีกหลายมื้ออยู่อีกเป็นอาทิตย์
มันก็อยู่เป็นอาทิตย์นี่แหละ แต่จะ
เออเราเห็นงานใส่ถุงมือ โอ้ยเสียดายเว้ยเจ้ามาหาเจ้าหรอก เลยบ่ได้กินน้ำเจ้า
ไม่เสียเลยเนาะ ใช้ปุ๋ยชาแนลเอาไม้ไปถิ่มใส่ลูก
เออเดี๋ยวว่า
ตลกเนาะ แม่
หยุดไปปีปีนึงเพิ่งจะมากินปีหลังปลายปีแล้วใด คือได้กินแล้วนี่ ช่วงปลาหนวดเที่ยวแม่เนี่ยเสีย เลยว่าเอานี่กินแทนปลาหนวดเด้อนี่เลยเริ่มกินนี่ ถึงเยียงสังเกตจากของมานะก็เศร้าเหล่ามันเศร้าแบบหักเนาะ ป่วยตลอดเลย เราเคยว่าเอาผู้ใดคือว่าเศร้าเหล่าสิแข็งแรงแข็งแรงกูป่วยอยู่ตลอดป่วยอยู่หัน
ไม่เศร้าหรอไม่ช่วย
ป่วยอยู่ตลอดเลยร่างกายก็ไม่แข็งแรง
ถ้ากินไม่ใช่พี่น้องจ๋า
ร่างกายเป็นแบบว่าถ้ามันป่วยคือเขาผู้อื่นบ่ค่อยป่วยในอดีต ป่วยที่ไปหักแผลตาย
นั่งดู
ที่สามเดือน
ถ้าลงกับมาไก่บ้านเชิญไปไหนบุ
ในอดีต
เนี่ยไหลเต็มตาอยู่
ก่อนที่มาเศร้าเรา บ่ค่อยป่วย ผู้นั้นป่วยนั่นป่วยนี่บ่ป่วยแล้วเขาดอก แต่ว่าถ้าป่วยขึ้นหนักครับ เกือบเกือบห้าค่ำเหมือน
ไม่เอาแล้ว
ถ้าไปเบิ่งทั้งคุณจะข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดผิดสูตรเลยจะมาหา เล่นแต่ไม่บาดเจ็บ
ปลามันไกลมัน รู้ว่าหาเรื่องจะ
บ่บ่เนี่ยมา
ผมบอกเรื่องแม่
ยืมเงินนี่เอาว่าท่านนั้นลูกกรุงเทพไม่ยืมเงินกูบอกความไป
ผู้ใส่แว่น
ไปซื้อขนมให้น้องนะไป
ลูกชาย
ถุงละห้าบาท
ผู้นั้นก็หลานหลานสาวคนมาจากกรุงเทพคือกัน
ทางเกิดได้
ฝากเสียไล่ๆพี่น้อง
ทางทาง
นั่นยายสีซะแนว โอ้เอียงจังหน่อยบ่บัด ตำนี้เด้อจ้าคลิปนี้คลิปหน้าบ่ไม่ชมไม่สุกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดติดตามยายปึ่งชาแนลเด้อจ้าขอบคุณค่ะ ก็ไปหาหมู่เพิ่นปิดให้ยายนะบัด